สวัสดีครับเพื่อนช่างวันนี้ผมมีเว็บบอร์ดจะมาแนะนำก็คือเว็บ nixat.com ที่เพื่อนช่างรู้จักกันดี แต่วันนี้มาโฉมใหม่ครับ ปรับปรุงสีสันสดสวยงาม สาระ เต็มเปี่ยม นะครับ เว็บบอร์ดนี้ เราได้ทีมงานคนหนุ่มไฟแรงมาปรับปรุงนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้ามาดู นะครับเข้ามาเล่น อยากถามอะไรอยากรู้อะไรเข้ามาถามได้ แล้วท่านยังสามารถ ที่จะ เข้ามาเล่น YouTube นะครับแล้วก็ ต่อไปเราจะมีการรีวิว เข้าใจไหมฮะรีวิว นะครับเราจะ มารีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเช่นกล้องวงจรปิดเอ่ย HD Player เอ่ย IPTV เอ่ย ทุกอย่างครับที่ท่านถามมาอะไรที่เป็นเทคโนโลยีอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ มาดูได้ นะครับ nixat.com เว็บของท่าน สวัสดีครับ